สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เรามาอยู่กันที่สะพานข้ามแม่น้ำแควนะคะ ทุกคน เดี๋ยวเราจะพาไปดูกันค่ะว่าที่นี่มีอะไรบ้างนะคะ สะพานข้ามแม่น้ำแควนะคะ เป็นอีกที่หนึ่งเลยนะคะ ที่คนที่มาจังหวัดกาญจนบุรีนะคะ ต้องมาเที่ยวที่นี่กันค่ะ เรามาชมภาพความสวยงามก่อนเลยนะนี่ก็เป็นอีกที่หนึ่งนะคะ เป็นจุดชมวิวค่ะที่ นักท่องเที่ยวหลายๆคนนะคะ ต้องมาถ่ายรูปตรงนี้ค่ะ ถือว่าเป็นอีกแลนด์มาร์คหนึ่งเลยของสะพานข้ามแม่น้ำแควนะคะ แล้วเดี๋ยวเราไปดูกันต่อเลยว่า สะพานนี้จะมีอะไรอีกนะคะ ทุกคน แล้วเราก็มาถึงตรงนี้แล้วนะคะ ตรงนี้จะเป็นป้ายที่เป็นประวัติความเป็นมาของสะพานข้ามแม่น้ำแควค่ะ สะพานข้ามแม่น้ำแควนะคะ ก็จะมีประวัติความเป็นมาก็คือ เริ่มสร้างในสมัยสงครามโลกครั้งที่สองค่ะ ที่ ประเทศ ญี่ปุ่นประกาศสงครามกับอังกฤษนะคะ ญี่ปุ่นได้สร้างสะพานนี้ขึ้นมาโดยการกวาดต้อนเชลยของสิงคโปร์มาลายู มาทำสะพานนี้ค่ะ สะพานนี้จึงถือว่าเป็นอีกสะพานหนึ่งที่มีประวัติศาสตร์อย่างยาวนาน และเป็นสะพานที่สำคัญ ของจังหวัดกาญจนบุรีค่ะ และเดี๋ยวเราจะไปดูกันต่อเลยนะคะว่าเราจะพาทุกคนไปดูอะไรต่อ ไปเลย ตรงนี้นะคะ ตรงนี้นะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นเส้นทางรถไฟค่ะ ที่ ตรงนี้ก็จะเป็นเส้นทางรถไฟนะคะ แล้วเดี๋ยวเราไปดูกันเลย ตรงนี้ก็จะเป็นทางเริ่มต้นของรถไฟสายนี้นะคะ แล้วเดี๋ยวเราตามไปดูกันเลยค่ะว่า สุดสายของเรานะคะ จะมีภาพวิวบรรยากาศดีๆแค่ไหน ตรงนี้นะคะ เราก็ขึ้นมาอยู่บนสะพานกันแล้ว ก็จะเป็นทางที่รถไฟใช้วิ่งกันค่ะ แล้วเดี๋ยวเรามาดูบรรยากาศรอบๆกันนะคะ ทุกคน นี่ค่ะทุกคนเราก็จะมีจุดที่เขาไว้แวะ สำหรับเวลารถไฟวิ่งมาค่ะ เราก็จะมายืนกันที่ตรงนี้นะคะ แล้วตรงนี้ก็จะเป็นจุดที่เราใช้ชมวิวได้เหมือนกันค่ะ นี่ค่ะทุกคน ก็จะเป็นบรรยากาศนะคะ ตรงนี้นะคะก็จะเป็น แม่น้ำแควค่ะ และเดี๋ยวเราเดินไปต่อกันเลยนะคะว่า ต่อไปจะมีอะไรให้ชมอีก แล้วก็จะเดินไปเรื่อยๆนะคะ บนสะพานแห่งนี้ที่มีประวัติศาสตร์ยาวนานตั้งแต่สมัยสงครามโลกครั้งที่สองค่ะ ก็จะมีนักท่องเที่ยวมาเที่ยวกันมากมายเลยนะคะ นี่ค่ะ ทางด้านล่างของสะพานนี้นะคะ ทางด้านล่างของสะพานนะคะ ก็จะมี เป็นรีสอร์ทค่ะ เป็นที่พักหรือว่าเป็นแพริมน้ำนั่นเองนะคะ ไว้สำหรับนักท่องเที่ยวหรือว่าใคร ลงไปพักได้ค่ะ แล้วเรามาดูอีกฝั่งหนึ่งของสะพานกันนะคะ อีกฝั่งหนึ่งของสะพานเราก็จะเป็นศาลเจ้าแม่กวนอิมนั่นเองค่ะ เป็นที่สักการะศักดิ์สิทธิ์แห่งหนึ่งเลยนะคะ ที่เรามาสะพานข้ามแม่น้ำแคว เราก็ลงไปสักการะกันได้ค่ะ แล้วก็ข้างล่างนะคะก็จะเป็นแม่น้ำ เป็นร้านอาหารค่ะ ไว้ให้นักท่องเที่ยวหรือว่าใครที่มานะคะ ก็สามารถลงไปรับประทานอาหารข้างล่างค่ะ แล้วเดี๋ยวเรามาเดินกันต่อเลยนะคะว่าจุดต่อไปที่ น้องกิฟจะพาทุกคนไปคือที่ไหนค่ะ แม่น้ำแควนะคะ เป็นแม่น้ำที่ยาวมากค่ะ แล้วก็ เรามาดูกันเลยค่ะ นี่คือแม่น้ำแควนะคะทุกคน แล้วก็เดินใกล้ที่จะถึงทางสุดท้ายของสะพานแห่งนี้แล้วนะคะทุกคน นี่นะคะทุกคนเป็นวิวกว้างๆค่ะ ซึ่งสะพานแห่งนี้สวยมากเลยนะคะ และนี่นะคะ เวลาเราเดินมาจนใกล้จะสุดเส้นทางของสะพานแห่งนี้แล้วนะคะ ข้างล่างค่ะ ก็จะเป็นจุดแวะพักแวะซื้อของฝากหรือว่าเป็นร้านค้าต่างๆนั่นเองนะคะ เดินมาจนถึงสุดทางของสะพานแห่งนี้แล้วค่ะ ซึ่งบรรยากาศรอบๆนะคะ ก็ สวยงามมากค่ะ น่ามาท่องเที่ยวนะคะทุกคน ก็ขอแนะนำเลยนะคะ ว่าใครที่ได้แวะมาจังหวัดกาญจนบุรีนะคะ ก็ อยากจะให้แวะมาที่สะพานแห่งนี้ค่ะ สะพานข้ามแม่น้ำแควนะคะ ทุกคน แล้วเดี๋ยวเรามาพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย